ชาแบ็คโฮครับรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นไม่เคยใช้งานในไทยนะครับพร้อมเก็บงานปรับสภาพครับคันนี้ครับ IHI นะครับนี่แบรนด์ดังใช้ดีในญี่ปุ่น ทนมากนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับบุ้งกี่สวยนะครับมีหัวคีบจากญี่ปุ่นมาให้เลยนะครับ boom arm สวยไม่มีร้าวนะครับคันนี้ได้แท็กเหล็กด้วยนะครับได้เป็นแท็กเหล็กด้วยพ่นกันสนิมโจตันให้แล้วนะครับแท็กเหล็กสภาพดีมากเลยนะครับ นี่เขาแทบไม่ค่อยได้ใช้เดินเลยนะครับข้อยังดีอยู่เลยนะครับเนี่ย ใบมีดสวยเดิมนะครับเนี่ย นี่สภาพสวยแทบไม่ได้ใช้ดันเลยคันนี้ นะครับ ให้ดูหน่อย เบาะหุ้มให้ใหม่นะครับ เข็มชั่วโมงอยู่แค่ 2,300 ชั่วโมงเอง นะครับ คู่มือใช้งานจากญี่ปุ่นนะครับ ใครอ่านภาษาญี่ปุ่นได้นี่ก็คือ บอกผมด้วยนะครับว่าใช้ยังไง เดี๋ยวให้ดูเครื่องหน่อยครับคันนี้ service ง่ายนะครับนี่เติมน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับที่เติมน้ำมัน นะครับ กระโปรงนี่เหล็กหมดเลยนะเหล็กหนาๆเลยเหล็กหนักด้วยนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับมีแค่ฝุ่นเองนะครับเป็นเครื่องของ Isuzu นะครับนี่อะไหล่หาง่ายแล้วก็ประหยัดน้ำมัน นะครับ ปั๊มเฟืองแห้งๆนะครับหม้อน้ำนะครับ ใหญ่ๆ นี่ พัดลมพัดแรงๆนี่ครับเครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับ นี่ ไม่ไอไม่ควันเลยนะเดี๋ยวขับรีวิวให้ดูนะเสียงเหล็กอย่างดัง นะครับแข็งแรงครับเดี๋ยวผมทำหลังคาให้ด้วยนะ ครับ sprocket หนาช่วงล่างสวย นี่สายอยู่ตรงนี้นะครับ service ง่ายๆนี่ service ง่ายๆเลยนะครับ IS 27นะครับ F นะครับ2นะครับ ให้ดู นี่รถสวยครับคันนี้รถสวย 199,000 บาทครับเกือบ3 ตันนะคันนี้นะครับประมาณ2 ตัน 8นะครับนี่รับงานได้ลุยได้ทนมากเลยตระกูลเนี้ย ใครอยากได้รถทนๆอืดๆไม่จุกจิกนี่คันนี้เลยนะครับเดี๋ยวขับรีวิวให้ดู เบาะหุ้มให้ใหม่นี่ครับ เครื่องเสียงเพราะมากเลย อยู่ที่รอบเดินเบาก่อนมาครับดูกำลังเครื่องนะครับ นี่ใบมีดยกตัวแรงไม่โหลดเลยนะครับดูความเร็วเขาหน่อยดีกว่า IHI เนี่ยเป็นแบรนด์ดังญี่ปุ่นนะครับ ความเร็วนี้พอๆกับรถใหม่ๆเลย ใครอยากได้รถไวๆก็มานะครับ นะครับ ความเร็วมีนะครับความเร็วมีไปตามมือครับเนี่ย นะครับไปตามมือเลย นะครับไปตามมือ ขับง่ายครับ ขับง่ายมากคันนี้นะครับ แต่เวลาเราใช้จริงเราก็ไม่ต้องเร่งขนาดนี้ก็ได้ครับ เอาประมาณนี้ก็พอเนี่ยนะครับ ขับง่ายๆขับเพลินๆ นะครับยกได้สูงพอสมควรนะครับยกได้สูงพอสมควรเลย นะครับ ขุดก็ได้ลึกนะครับเนี่ย2 เมตรกว่ามีนะครับเนี่ย ใครเอาไปลุยได้เลย ทนมากนะตระกูลนี้ครับทน ระบบไฟฟ้าไม่มีครับ เนี่ยระบบไฟฟ้าไม่มีเลย นะครับเนี่ยแท็กเหล็กใหม่ๆนะครับ เอาไปเดินลุยได้เลยนะครับ ตัวเดินเดินนิ่มเดินแรงดี นะครับสวิงคอซ้ายขวาได้นะครับ บางทีเราใช้ในที่แคบอะครับนะครับเราใช้ในที่แคบเนี่ย นะครับ บางทีเราใช้ในที่แคบเงี้ยเราก็สามารถสวิงคอได้ นะครับ นะครับ บางทีพื้นที่มันไม่เอื้ออำนวย นะครับเราก็สามารถสวิงคอซ้ายขวาอย่างนี้ได้ ใครอยากได้รถนะครับที่แบบ ทนทนดูแลง่ายๆนะครับ มือใหม่ นี่ผมแนะนำเลยคันนี้นะครับสภาพเดิมสวยดี แท็กเหล็กสวยนะครับ เนี่ยเครื่องก็เดินนิ่งดีไม่ไอไม่ควันไม่โหลดเลยนะครับขับเนี่ย โอเคนะครับ มีคันเดียวนะ IHI เนี่ยตระกูลนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่มาแล้วนะครับเพราะว่า control เขาก็ออกแบบมาให้สั้นแล้ว นะ โอเค อย่างสภาพดีครับนี่ สายก็ยังดีอยู่โอเคฝากไว้ด้วยครับ 199,000 บาท